สวัสดีครับ Attawit Champian จากเพจ Duck Ham by Balos มีเพื่อนๆถามว่าเจ้าตัว Expert ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปติด Bluetooth เนี่ยเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเวลาติดเนี่ยมันจะต้องดัดแปลงเครื่องไหม เครื่องออกแบบมาให้มีการ์ด Bluetooth หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณบริษัทเทมิเตอร์จำกัดนะครับที่ให้วิธีการในการติดตั้งมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อม ๆ กันนะครับ และสำหรับเครื่องที่จะติด Bluetooth นะครับ เพื่อนๆจะต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่ไปหรือยังนะครับ คือจริงๆอ่ะสามารถที่จะใช้ได้ในเฟิร์มแวร์เก่าๆนะครับ แต่ว่าเก่ามากๆไปอาจจะใช้ไม่ได้นะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับมาดูกันก่อนนะครับ ว่าตัวเฟิร์มแวร์ของเขาเนี่ยเป็นรุ่นอะไรนะครับ จะให้เพื่อนๆดูที่หน้าจอนะครับ วิธีในการดูเฟิร์มแวร์เพื่อนกดเมนูนะครับ แล้วก็ไปที่ เมนู Setting ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปแล้วเลื่อนไปที่บรรทัดล่างสุด เพื่อนๆเข้าไปที่ กดเข้าไปนะครับ จะมีเฟิร์มแวร์นะครับ ในนี้เป็นเวอร์ชัน1.12 นะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็อัพไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาอัพ ตัวเฟิร์มแวร์เนี่ย พวกคุณสมบัติอะไรใหม่ๆ ก็จะได้ใช้ไปด้วยนะครับ แล้วก็คุณภาพของเครื่องก็จะดีขึ้นไปด้วย นะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยนะครับ เราจะแกะเครื่องกันเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่าจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง และมีส่วนไหนที่จะต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ ต้องปิดเครื่องก่อนนะทุกครั้งนะครับ ปิดเครื่องไปเลยนะ แล้วเราก็แกะนะครับด้านหลังเครื่องอ่ะมาดูจุดที่เราจะทำงานกันก่อนนะครับ ด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูจะมีน็อตอยู่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็นแบบหกเหลี่ยม ตัวนี้ 2 ตัวนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ แกะเลยนะครับ โอเคครับน็อตตัวนี้เอาขาไว้อย่างนี้ก็ได้ ให้เพื่อนๆนะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะ เป็นลูกบิดนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ส่วนนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวด้านบนของเครื่อง นะครับ ซึ่งจะมีน็อตล็อก หมดเลยนะครับ 3 ตัวตรงนี้เราจะต้องเอาประแจแบบนี้นะครับ เพื่อนๆหาได้บ้านหม้อมีขายนะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ยางด้านล่างเขาจะหลุดหายได้นะครับ นี้จะเป็นแบบ ทำหน้าที่กันน้ำนะ ตอนนี้ก็จะหลุดออกมาแล้วแบบนี้นะ ต่อไปเอาที่ด้านข้างเครื่องตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆแกะ ยางปิดรูใหม่ตรงนี้ออกมาเลยนะ ตรงนี้นะครับ แกะออกไปเลยแบบนี้ แล้วก็พร้อมแล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะค่อยๆถอดเครื่องออกนะครับ แนะนำเพื่อนๆสายแพรจะอยู่ตรง ด้านนี้นะครับ จะมีสายแพรอยู่ตรงนี้ แล้วก็สายแพรอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เพราะนั้นต้องระวังด้วยตรงนี้ตรงนี้นะครับ ดึงนะครับด้านบนตรงนี้ออกนะครับ ด้านล่างเขาก็จะเผยออกมาแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ต้องดึงแรงนะ แล้วก็เราอาจจะใช้ปากแบนนะครับ ซ้อไปตรงจุดที่เป็น ร่องนะครับ ตรงนี้ระวังนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาจะมียางด้วยนะครับ อย่าไปกดโดนยางนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ห้ามกดโดนยางนะครับ แล้วค่อยๆใจเย็นๆนะครับ เรากำลังจะ แยกออกมาได้แล้วนะครับใจเย็นๆนะครับ เอาแค่ทำงานได้นะ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องปลดสายแพรออกก่อน โอเคนะครับ พอแค่นี้ แล้วก็วางเครื่องลงไปนะครับ แล้วก็ ดันนะครับ ดันตัวนี้ออกมา แล้วก็ดึงลงมาข้างล่าง นะครับ ใจเย็นๆนะครับ แค่นี้นะครับ ได้ละออกมาละ หลังจากนี้นะครับ เราสังเกตดูที่ ตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีสายแพรอยู่ เดี๋ยวผมซูมใกล้ๆให้เพื่อนๆดูนะครับ จะมีสายแพรอยู่ตรงนี้ ให้เพื่อนปลดล็อกสายแพรก่อนนะครับ สองฝั่ง แล้วก็หาอะไรแบนๆมนๆนะครับ สอดเข้าไป ตรงนี้ดันออกมาเห็นไหมครับ ออกง่ายๆสายแพร1จุดแล้วนะ ต่อไปนะครับ จุดที่2อยู่ตรงนี้ จุดที่2จะอยู่ตรง ด้านหน้าตรงนี้เราก็ค่อยๆออกมาได้ละ ใจเย็นๆนะครับ เป็นสายแพร GPS อยู่ด้านบนตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ เหมือนเดิมนะครับ ก็แกะล็อก ออกมา สองฝั่งนะครับ พยายามทำให้เพื่อนๆเห็นนะ เพราะว่าไม่งั้น <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะ แต่ว่าอาจจะเห็นลำบากหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ สายแพร2ตัว อันนี้กับอันนี้นะครับเอาออกมาก่อนนะ แล้วก็ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ จุดตรงนี้ connector สายแพร2จุดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้นะครับ เราจะต้องเอาบอร์ดตัวนี้นะครับ แกะออกมาให้หมดเลย เพราะว่า เราจะต้องใส่บอร์ดซึ่งอยู่ด้านล่าง ขันน็อตนะครับ ออกจำด้วยนะน็อตจะมีอยู่3ตัวที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ เป็นน็อตหัวตัดนะ ตัวที่1อ่ะตัวที่2และตัวที่3อยู่ตรงนี้ ตรงสวิตช์บอร์ดตัวนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับก็เอาออกให้หมดเลยที่เหลือ เนี่ยยางที่ผมบอกว่าให้เก็บไว้ให้ดีๆนะครับอันนี้นะ เดี๋ยวต้องใส่นะครับเพราะมันกันน้ำนะ เดี๋ยวมือไปโดน เป็นรอยเหงื่อ มันก็จะ ครบแล้ว หลังจากนี้ เราจะยกบอร์ดนี้นะครับออกมาเลยแต่ว่าบอกเพื่อนๆก่อนว่าตอนนี้มันยังยกไม่ได้เหตุผลก็คือมันยังติดตัวนี้อยู่นะครับ ตรงนี้เป็น connector สายอากาศ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ จุดบัตรกรีนะครับ ให้เพื่อนเตรียมหัวแรงเลยนะครับเราก็จะ ทำ2อย่างไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนบัตรกรีตัวนี้แล้วก็ยกบอร์ดไปด้วยนะครับเดี๋ยวผม ทำให้เพื่อนดูนะ หัวแรงเนี่ยจะต้องอยู่ในนี้นะครับ จะต้องบัดกรีลงไปตรงนี้ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มืออีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะต้องประคองชุดบอร์ดตัวนี้ให้ออกมานะครับแบบนี้ ใจเย็นนะครับเพราะไม่งั้นปิ้นมันจะลอกนะ ส่วนหัวแรงก็ แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าไม่ต้องไปกดบูสต์หัวแรงแบบนี้นะครับไป ค่อยๆวางลงไปบนชิ้นงานนะครับอย่าไปโดนส่วนอื่นนะเอาตรงจุดบัดกรีเราเนี่ยแหละนะครับ โอเคนะครับพอตะกั่วละลายแล้วเราก็ค่อยๆยกบอร์ด ยกตรงๆแบบนี้เลยนะครับมันก็จะออกมาง่ายๆแบบนี้แหละ แยก2ส่วนนะครับออกจากกันคราวนี้มาดูจุดที่เราจะทำงานกันนะครับส่วนฝาหลังพักเอาไว้ก่อน มาดูบอร์ดกันนะครับบอร์ดก็จะมีบอร์ดด้านหน้า นะครับแล้วก็ด้านหลัง ตรงนี้ คราวนี้เราจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าจะมีซ็อกเก็ต อยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นตอบคำถามเพื่อนๆนะครับว่า ตัวเครื่อง EP868 เนี่ยจะต้องดัดแปลงไหมคำตอบคือไม่ต้องดัดแปลงนะครับเพราะว่าเขามีมาแล้วจากโรงงานนะตัวซ็อกเก็ตนะครับเราแค่เพียงใส่ตัว option เข้าไปเท่านั้นตัวอุปกรณ์ของ การ์ดเนี่ยเขาจะมี2ส่วนนะครับก็จะมีส่วนของการ์ดซึ่งก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ PTT Switch PTT Switch เดี๋ยวเราจะพูดอีกครั้งหนึ่งมาดูตัวนี้ก่อนบลูทูธก่อนนะครับการ์ดบลูทูธเนี่ย พอเพื่อนๆเปิดออกมาเพื่อนๆจะเจออะไรบ้างนะครับในซองนี้ก็จะมี วงจรนะครับผมแกะเลยจะมีวงจรจะมีสายอากาศตรงนี้นะครับ วางไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมี สายแพรตัวนี้เป็นสายแพรสำรองนะครับในกรณีที่เราทำสายแพรตัว GPS เสียหายนะครับเราก็เปลี่ยนได้เลยนะครับใช้ตัวนี้ นะครับแต่ปกติเราก็ไม่เปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำมันเสียใช่ไหมครับถ้าเราค่อยๆทำนะฟองน้ำอันนี้นะครับเป็นกาวนะเอาไว้ ติดตัวสายอากาศตัวนี้นะครับเข้าไป กับเครื่อง นะครับแล้วก็จะมีน็อตส่วนของน็อตนะเริ่มต้นนะครับผมจะ ใส่บอร์ดลงไปก่อนตัวนี้ นะครับเดี๋ยวใส่บอร์ดลงไป ให้เพื่อนๆนะครับเล็งก่อนเราเล็งก่อนนะครับบอร์ดจะต้องวางแบบนี้นะวางแบบนี้วางไปแล้วเขาจะมีน็อต ให้เราประกอบ ตัวนี้นะครับวางไปแบบนี้ เล็งกันแบบนี้นะครับ เพื่อนก็ต้องเล็งให้พอดีกันแบบนี้ฟึบนะครับ เอาละ ได้แล้วก็ค่อยๆค่อยๆกดลงไป เรียบร้อยนะครับจะดังกึ๊บ อยู่แล้ว แล้วเราก็ ขันน็อตยึดได้เลย ก็แนะนำให้ใช้ไขควงที่มีขนาดเล็กนะครับเพราะว่ามันจะ ไม่ทำให้หัวน็อตมันเสียนะ แบบนี้นะครับ ตัวที่1อยู่ตรงนี้ ตัวที่2อยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ และตัวที่3ก็จะอยู่ริมอีกข้างหนึ่งเลยตัวนี้ตรงนี้ เอาแค่ตึงๆมือพอนะครับไม่เอาจนแบบขันจนมัน ขาดนะครับเสียหายนะคราวนี้มาดูด้านหน้าเราจะต้องโยงสายคราวนี้ถามว่า connector ตัวนี้ถ้าหลุดทำยังไง connector ตัวนี้ถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรครับก็ใส่กลับคืนไปที่เดิมเท่านั้นเองแล้วก็กดให้แน่นนะครับแค่นั้นเองหลุดได้นะครับถอดออกก็ได้เหมือนกัน มาดูด้านหน้าผมจะวางอุปกรณ์ ในส่วนของสายอากาศนะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าเราวางผิดเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปวางแล้วให้มัน wiring ไปด้านนี้เนี่ย มันจะใส่ก็ลำบากนะครับแล้วก็บางครั้งมันก็อาจจะไปเบียดกับรูน็อตตรงนี้เวลาที่เราขันมันก็จะ สายนำสัญญาณตรงนี้ก็จะขาดนะครับเพราะนั้นก็ ให้เพื่อนๆ ออกแบบการวางนะครับหรืออาจจะวางเอียงข้างแบบนี้ก็ได้นะครับก็จัด ตัวสายอากาศด้านล่างเขาจะมีเทปกาวนะครับเขาทำเป็นให้เราแกะตรงกลางอยู่แล้วนะ ครับก็ใจเย็นๆนะมันจะเสร็จอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันล้างจนเกินไปเนี่ยย้ายจุดก็ได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากเรายังกดด้านล่างไม่แน่นใช่ไหมนะครับเพื่อนๆก็แค่ ค่อยๆค่อยๆดึงออกมาเฉยๆแบบนี้นะครับแล้วก็วางใหม่ อาจจะวางแบบนี้ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวผมวางแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าดูแล้วมัน จะทำให้สายมันไม่หย่อนจนเกินไปนะครับแบบนี้ดีกว่า เรียบร้อย แล้วก็กดนะครับกดเบาๆพอนะครับ เรียบร้อยเพื่อนๆจะเห็นมันจะมีบากอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับสำหรับ คล้องสายลงไปนะให้สายมัน ลงไปอยู่ตรงนี้ มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนว่า connector ตัวนี้แน่นหนาดีแล้วนะครับแล้วก็ตรวจสอบ จุดอื่นเผื่อเราจะเอามือไปโดนนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ หลังจากนี้นะครับเราจะประกอบบอร์ดกลับคืนที่ไปแต่ว่าผมก็จะ อยากให้ชัวร์ๆนะครับเราจะ แก้ไข เราจะเอาตะกั่วออกเราจะเอาตะกั่วตรงนี้ออกนะครับผมแนะนำให้ใช้ ลวดซับตะกั่วแบบนี้แล้วก็ เหมือนเดิมครับใช้หัวแหลงนะเอาลวดซับตะกั่ววางลงไปก่อนนะครับแล้วก็วางหัวแหลงตามลงไปใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เพื่อนๆเห็นด้านในนะเพราะไม่งั้นผมทำงานไม่สะดวกนะครับ แล้วก็วางลงไปรอสักแป๊บหนึ่งนะครับให้เขา ซับตะกั่วได้ก่อน ผมจะหามุมที่เพื่อนๆเห็นเดี๋ยวนะผมจับมือซ้ายอ้าวไม่ถนัดนะครับ โอเค ลองดู ถ้าบอกว่าถ้าให้เพื่อนๆเห็นนี่ผมจะทำงานอาจจะไม่ค่อยสะดวก แต่ไม่เป็นไรนะครับลองดูลองดู ฟึบ คราวนี้มาดูนะครับ อีกด้านหนึ่ง ระมัดระวังด้วยนะครับมันมีอุปกรณ์ทั้งสองด้านแหละ ตรงนี้ด้วย ใจเย็นๆนะครับ แค่วางลงไปเองนะครับแล้วตะกั่วเขาจะดูดออกมา เห็นไหมครับเรียบร้อย อันนี้นะครับ เอามาเช็ดจุดที่เราทำงาน ผมใช้ทินเนอร์บริสุทธิ์นะครับ โอเค แล้วก็เช็ดเลย เห็นไหมครับ ความสกปรกออกมา อยากให้ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เขามีขนาดเล็กมากนะครับ เรียบร้อยแล้วตรวจสอบ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเรามั่นใจแล้วก็เตรียมประกอบเลยได้เลยนะครับ ผมจะเตรียมขั้วสายอากาศด้วยเพราะว่า มันมีตะกั่วนะครับจะตะกั่วออกเดี๋ยวจะได้ประกอบง่ายๆนะ เราจะได้เวลาลง บอร์ดเขาจะได้ไม่ต้องไปยัดแรงนะครับไม่งั้นลายปริ้นมีโอกาส มีปัญหาได้ จะบอกว่าถ้าการทำงาน ละเอียดเนี่ยมันใช้เวลานะครับ แต่ว่ามันก็แลกมากับคุณภาพของงาน เหมือนกันนะ เอาละคราวนี้ประกอบกันแล้วนะครับ สังเกตส่วนที่เป็นหลักก็คือส่วนตรงนี้ตรงที่เป็น inner ตัวนี้นะครับดัดให้ตรงๆแบบนี้แล้วค่อยๆวางอุปกรณ์ลงไปวางบอร์ดลงไปแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยก็จะลงง่ายๆแบบนี้จะไม่มีอะไรค้ำเลยนะหลังจากนี้ ประกอบบอร์ดกันก่อนนะครับลงไปก่อนขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยบัดกรีขั้วสายอากาศ กันลืมนะครับน็อต3ตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนเนี่ยเอากลับคืนที่ก่อนเลยตัวที่1ตัวที่2ตัวสุดท้ายตัวที่3จากนั้นก็ใส่น็อต ทุกจุดได้เลยนะครับ พยายามให้เพื่อนๆได้ดูชัดๆ เรียบร้อยแล้วก็บัดกรีได้เลยนะครับ บัดกรีตัวที่เป็น inner ตรงนี้ หัวแรงก็ให้สะอาด สอดหัวแรงเข้าไปนะครับ แล้วไปวางที่ชิ้นงานก่อนนะ เรายังไม่รีบร้อนนะครับวางที่ชิ้นงานก่อนให้เขาร้อนก่อน นะครับพอเราสังเกตหรือว่าพอเราคิดว่าเขาร้อนแล้วค่อยๆป้อนตะกั่วเข้าไปแบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าทำแบบนี้รอยบัดกรีมันจะ สวยงาม แล้วก็ถอยหัวแรงออกมาแค่นี้เองนะครับรอยบัดกรีสวยแน่นอน ไม่แพ้โรงงานนะครับถ้าทำได้แบบนี้นะเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะ ต่อไป มาประกอบเครื่องกันเลย นะครับยางตัวนี้เอาออกนะ ฟึบตัวนี้เอาออกเลยก่อนที่เราจะประกอบลงไปกับตัวชุดฝาหน้านะครับแนะนำให้เพื่อนๆเช็ด ส่วนที่เป็นรอยนิ้วมือหรือว่าเป็นคราบเหงื่อของเราออกจากชิ้นงานด้วยเพราะว่าไม่งั้นถ้าทิ้งไว้มันจะ เป็นรอยนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์นะครับเพื่อนๆใช้ไมโครไฟเบอร์แบบนี้ นะครับแล้วก็ชุบกับทินเนอร์บริสุทธิ์ นิดนึง นะครับเอาแค่หมาดๆตรงปลายผ้านะครับ แล้วเราก็ ดูเลยนะครับตรงไหนที่เราโดนบ้างนะครับ เช็ดเลยนะครับ นะครับใส่เข้าไปแล้วก็ ดันนะครับดันเบาๆไม่ต้องดันแรงนะแล้วก็ล็อก สายแพรตรวจสอบ mark เขาด้วยนะครับว่ามันเอียงมัน เฉียงหรือเปล่าอันนี้ก็คือโอเคนะครับอันนี้สายแพรชุดแรก โอเคเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ใส่ยางนะครับตรงนี้กลับคืนที่เข้าไป ตรวจสอบนะครับไม่ให้ยางมันปลิ้นนะต้องพอดีแบบนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะสอดลงไป โอเค นะครับ ดันจากด้านล่างขึ้นไป แบบนี้นะ ใจเย็นนะครับผมจะหยุดอยู่แค่นี้ก่อนนะครับหลังจากนี้ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมี จาระบี ขาว แบบนี้เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆทาที่ยางด้วยนะครับแต่ว่าทาบางๆนะ ที่อยากให้ทาเพราะว่ามันจะ ทำให้ <coughs> ยางเนี่ยเป็นสุญญากาศนะครับ กันน้ำได้นะ ใจเย็นนะครับ คือถ้าเกิดเพื่อนๆแกะเครื่องเนี่ยเพื่อนๆจะมีความรู้สึกใช่ไหมว่ามันเหมือนมีอะไรเหนอะๆนะครับนั่น น่าจะเป็นตัวจาระบีนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้การใส่ลงไปเนี่ยมันง่ายด้วยนะครับ จริงๆมันบางมากเลยนะที่ผมมาใส่นะครับ จัดยางให้เรียบร้อย โอเค แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆก็กดลงไป ใจเย็นนะครับ ดูยางด้วยนะอย่างนี้คือเรียบร้อย เสร็จแล้ว เพื่อนๆดู นะครับมันก็ควรจะเรียบร้อยแบบนี้นะ โอเคนี่คือใส่เสร็จแล้วนะครับมันจะมี mark อยู่ข้างใน แล้วก็ขัน แหวนล็อกลงไปได้เลย เอาแค่ตึงๆมือพอนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับใส่ปุ่มเลย ปุ่มใหญ่อยู่ตรง selector ตัวนี้ปุ่มใหญ่นี้ปุ่ม volume นะครับแค่นี้เอง เสร็จแล้วนะครับนี่คือ Expert EP 868 หลังจากติดตั้ง Bluetooth เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้ มาตรวจสอบกันว่า เมนูเขาทำงานไหมนะ เปิดเครื่องนะครับ เรียบร้อยนะครับมาดูว่า เมนูบลูทูธขึ้นหรือยังนะครับอยู่ด้านล่างเลย กดย้อนขึ้นมานะครับเนี่ยบลูทูธทำงานแล้ว ครับเราก็เข้าไป ตั้งได้เลยนะครับให้เป็น on แต่เพื่อนๆจะต้อง เปิดตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ชาร์จแบตเตอรี่นะ หลักๆการติดตั้งตัวบลูทูธประมาณนี้นะครับหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะ ทำผมจะทำเป็นคลิปวิดีโอในการ set up ตัว บลูทูธอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวลองออกมาดูซิไอคอนเป็นยังไงตัวนี้เอาให้เขาเป็น P เรียบร้อยแล้ว สำหรับในคลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการติดตั้งบลูทูธ จะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าวิธีในการติดตั้งจริงๆไม่ได้ยากนะครับแต่ต้องมีความระมัดระวังและถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ส่งไปทำที่บริษัทที่ดีที่สุดนะครับยังได้ประกันด้วยนะครับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนฝากกดถูกใจกดติดตามเพจ Duck Ham by Balos สำหรับในคลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ